แม่แต่แมงมุมหนูไม่กล้าเลยอะ
เอาครับ ตอนนี้ครับกิมกลอยPlaza&พาเลาะครับพา ท่านผู้ชม เซียนกิมกอยครับ เลาะหาจับเขียดหน่อยว่าซั่นนั่นไงคุบ ปั๊บ เอ้าคุบ ตะคุบ คุบ ปั๊บนี่ครับผม ฝึกหัดครับว่าหาอยากหากิน เบิ่งครับ นี่ครับเส้นกิมกอยครับ หมุนหมุนครับ ได้ดีลูก นี่ไงนั่นไงนั่นไงนั่นน่ะตรงไฟพ่อนะ นี่นี่ คุบ ตับนั่นครับพี่น้อง คุบ
มันไปใส่จ่อย
ปั๊บ
กินว่า ตูไงกิน เต้นตกใจ
ไป เตี้ยนะครับ
ปั๊บครับผม เดี๋ยววนกลับมานี่เดี๋ยววนกลับมานี่
ยังนำมาทัน
นี่มาฝั่งนี้นี่เรายังไม่มาเลยตรงนี้นี่
ตรงไหน
นี่แหละตรงนี้ คุบ คุบ ปั๊บนั่นครับ
ตูไงติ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 
เงียวอีกแล้ว
แม่ง
นี่ครับผม เป็นได้ครับพี่น้อง
นี่บอ ถ้าเซียนกด2ถ้าบ่เซียนกด1เด้อค่ะ
ไปแล้วครับ
เลย
ได้แบตใส่หัวครับย่างเลาะของน้ำทงให้ลงหน้า
ไม่มี ตรงนี้ไม่มีค่ะ ไม่มีสักตัว
มีก็เดินตามก้นหญ้าไป นี่ไง
ใส่เสียมก็ว่าไง
ครับ หญ้าก็ได้ครับ กิมก้อยนี่ ตะคุบตะคุบ คุบ
เดี๋ยว
ครับยองยองครับพาหน่อยปั๊บนานครับผม เอาครับ ดูครับ
ที่เดียวงับเยี่ยงไว้
วิธีเซียนครับ ปั๊บนี่ครับผม
เมื่อกี้มันโดดมานี่ไง
นี่กิมกอยข้างหลังนี่ นี่ ฮะ นั่นแหละนั่นฮะ ตกใส่ระบาดหนูคือโดดไกลแท้
เยอะมาก
โดดไปแม่นดีได้ขอแกนดีตัวใหญ่
อย่าเล่นอย่าเล่น นั่นไงนั่นไง ตกใส่ระบาดหนู นี่พอเจอแล้ว เอ้า ตกใส่ละ ไปแล้วคุณไม่ทันเลยลูก กลับมาแล้วนี่ไง ปั๊บเขาให้ครับผม ให้ถุงยางให้อ๋อ นะครับ ถุงยางครับแป๊บเขาให้ครับผม
ตอนนั้นหนูเจอตัวใหญ่แล้วหนูก็จะไปคุบแล้วพ่อก็เรียกหนูแล้วก็อดเลย อ้าว ไปไหนเฮ้ย วนไปไหนเฮ้ย
วนกลับมาลูก ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน อยากมาครับ ถ้าหาแล้วก็อยาก หา
นี่จะเสียงเก่งนี่นะ ใส่
เบิ่งครับ ย่ากับหลานน้อยครับ
เห็นบ่เด่น
เจอแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จเลยไปแน่เว้ย
เสร็จหนูเลยอ่ะ
ครับ ได้แบตใส่หัว บ่ยอมครับผม
บ่ได้ยอมได้
มัน ดีดด้องมานี่แล้วหั่น นี่ไงหนู นี่ อุ้ย
เจอแล้วพ่อ
สองตัว
เจอเหมือนกัน
เป็นไงครับ เอาอย่างนี้มีมือพ่ออีกสองตัวด้วยนี่นะ
จับให้มันถูกวิธีสิพ่อ
โอ้
โอ้ ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษพ่อ
ฮะใช่ละ ใช่เหรอ นี่ไงนี่ไง
ใช่
นี่นี่ นี่ตัวหนึ่งนี่
นะไหน
นี่นี่ อยู่ตรงไฟพ่อนี่คุบ ปั๊บนั่นครับผม
เซียนแล้วครับ
เซียนนะครับ
เซียนกด1
ครับผม
ไม่เซียนกด2นะคะทุกคน
ครับใครชอบใจก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม มาเซียนหน่อยครับเซียนกิมกอยครับ
ตามไปด้วย
ยาก็เก็บเอาเก็บเอาเก็บปั๊บปั๊บปั๊บครับ
ช่วยด้วย
โอ้สีเดียวกับดินทำบ่เอ้ย สีขาวๆนี่
อืม
โดดไปพี่อะ
ไปแล้ว สวัสดีครับคุณ นี่หนุ่ย มันได้ขามานี่นี่ เห็นไหมนี่ตรงไฟพ่อนี่นี่นี่ จับปั๊บนั่นนะครับผม ถึงกับวิธีเซียนครับ ปาบเขาให้ครับ
ก็ยังว่ามักก็ยังว่ามักผู้เฒ่า
นี่นะครับ วิธีเซียนหน่อย เซียนกิมกอย หาอยากหากินครับ นี่ครับกูปั๊บเอาปั๊บเอามือหน่อยๆเพิ่นอยากมาว่าซั่นครับโทรหายานู่นไงอยู่ตรงไฟพ่อนั่นตัวนึงเห็นไหมนะ ปั๊บเขาให้ครับ ปั๊บ
มาแล้ว
ไปแล้ว ไม่ทันเลยกลับมาลูก
อยู่นี่อยู่นี่
ไปแล้วผมนำไปแล้วครับ นำไปแล้วครับ เอาละเอาแล้วกลับมาลูก
มาละ
<coughs> จะ หาไต่จั่งใดดีครับก็ไต่นำ ไร่นานี่แหละครับผม
มีคนคอมเมนต์มาเยอะเลยพ่อ ว่า หาเขียดที่ไหน บอกเขาหน่อย
นี่ไงกิมกอยตัวใหญ่เลยกิมกอยนะ คุบ ปั๊บ เป็นไงครับผม นะครับเสี้ยนกิมกอย ปั๊บผมลงถุงครับ ถุงแยงครับ ปั๊บเข้าให้ครับอ้าวเสียงอะไรครับ ปอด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 
เสียงตดครับ
ครับผม เป็นครับหญ้ากับคุบปั๊บปั๊บ
เจออีกแล้วครับ
ปั๊บครับ นี่ไงกิมกอยตัวนึง
ไม่พ่อ
นี่ตัวนึงนี่ ตรงหญ้านี่
แป๊บนึง
ได้ใส่ละตุ้ย
ไหน
นั่นแหละตรงไฟหนูนั่นแหละนั่นแหละคุบเข้าไป ตะคุบเข้าไป นั่นเห็นแต่หัวมันนะนั่นแหละนั่นแหละ เปิดคักเปิดแหน่แท้วะ
หนูต้องเอาออกก่อนไม่งั้นหนูไม่เห็น
เดี๋ยวมันก็ไปก่อน
ใช่
เกือบ
ทำแบบไม่ชอบ
นั่นเห็นแล้วไป
ปราบเขาให้ครับ
ตัวหนึ่ง
พ่อ
ตัวใหญ่นี่
ใช่เลย
เห็นบ่กิมกอย นี่ครับ ปั๊บเข้าให้ครับ ปั๊บเข้าให้ครับโอ้ยหลานอุ้ยตัวใหญ่นึง
เอาไหม
เอาไหมหนูคุบ
เอาเลยเลย
เป็นไงครับ เสียนบ่ครับ มานี่ครับผม นี่ครับผม
หนู
นี่
งงเลย อยู่ไหนกันล่ะ
อีสานเอิ้นเขียดบักแอครับ บางหม่องเอิ้นเขียดบักแอ <coughs> บางหม่องเอิ้นเขียดน้อย บางหม่องเขียดน้ำจอกว่าซั่นครับผม
ไปล่ะ นั่น นั่น อยู่หญ้าเขียวๆนั่น
นี่หนูนี่ ปั๊บเข้าให้ครับ แม่นขนาดครับพลาดหน่อย ถุงครับ ปั๊บเข้าให้ครับ มากหลาย ตามตัวครับ ประมาณนี้แหละครับผมก็ก้อนขี้ไถเนี่ย ครับผมหมุนเฟืองเนี่ยพี่ครับ ไปอีกแล้วครับ กิมกอยเอาอีกแล้วครับ นี่แหละครับเขียดครับผม ป้าบเข้าให้ ตั้งฉายาเองว่าซั่นครับผมเซียนน้อยเซียนกิมกอยพะนะนี่หนูตรงไฟพ่อนะ นั่น นั่งกอดจอดอยู่นั่น
ไปแล้วนะ
เอาอีกแล้วครับ
ไปแล้วนะ
บอกเลยเซียนมาก
ฝึกหากินตั้งแต่น้อยไปแล้วครับ
เข้าป่า
7 ขวบครับผม กำลังจะขึ้นป.1 ฮะ ท่านหน่อยครับ นี่ครับคุณย่าได้เยอะอยู่นะครับ ตามต่อครับ ตามคุณ พานกิมกอยไปครับ เจออีกไหมฮะ
ไม่เจอ
วกกลับลูกวกกลับไปหาย่านั่น
ไปไหนเนี่ย
นี่ครับ ย่างต่อไปน้ำ ปลาเฟืองนี่แหละครับ พอก็จะเต้นจอดออกมานะครับ เต้นเยาะออกมาเอาอีกแล้วครับ ไม่ทันฮะ เอาแล้วบัดนี้ครับบ่เห็นครับบ่ทัน มันเต้นไปก่อนแล้ว
ก็อย่าติ ขึ้นมันก็หนีง่าย
มาครับ เราไปยังไปฝั่งนู้นเลยไปนั่น ตามก้นคุณย่าไปครับ เราจะเจออีกไหมครับ ครับคุณย่าได้แล้วครับได้เยอะอยู่นะครับ
ที่นี่หอนนี่มันหมอกลงนี่ อิหยังหนู ไม่ใช่
หนูโอ้ ที่นี่มีหนูด้วยเหรอ หนูร้อง ก็ยังไม่ทราบ ไปเก็บแก้ม ยังไม่ทราบและตัวเฮียมันลองว่าอะไรก็ไม่รู้ แกเป็นใคร
ปับเข้าให้ครับ ไปอีกครับผมเชือดกิมก่อยกำลังได้ฮึนู่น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  นั่นอยู่หญ้าเอาเขียวๆลูกคุบ ปับเข้าให้ครับเป็นไงครับผม เสียดครับผ่านกิมก่อยเฮ็ดแล้ว
ตอนนั้นหนูไปโดนอะไรก็ไม่รู้เจ็บมาก
นะครับ
หายแล้วแหละ
ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 10 นาทีสั่นครับ
โอ้โหน่ารักตะมุตะมิมาก
แต่เซียนกิมกอยก็ยังหาอยู่ครับ มันแห้งแท้ๆครับ นั่นครับผม <coughs> นี่ไงกิมกอย ไปแล้วนั่นนั่นนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นตรงไฟพ่อน่ะเห็นไหมน่ะ นี่ นี่เออนั่นแหละนั่นน่ะเห็นไหมน่ะนี่นี่นี่ นั่นไฟพ่อเห็นไหม
เห็น
นั่นแหละ คุบ ปั๊บเข้าให้ เรียบร้อยครับ ครับผมเจอผ่านกิมกอยเข้าไปครับ <coughs> โหเมื่อกี้เยอะอยู่นะ
ใช่
เราวนกลับไปที่เดิมไหม
ไม่ ค่อย วน ถ้าเกิดมันได้ยินเสียงโดด ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ได้ยินเสียงโดดว่าสันครับผ่านกิมกอยว่า อากาศเอาๆครับ ถ้าใครอยากหาก็ลองไปส่องลองเบิ่ง
ไม่ได้อะ
ใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับคุบ ตะคุบ ตะคุบนั่นแหละอยู่ใบไผ่นั่นแหละ
ไม่ได้อะไปไหนวะน่ะ
คุบ นั่นนะอยู่ใบไผ่นะคุบลงไปนั่นนี่ตรงไฟพ่อนะเห็นไหมนะ คุบ นั่นแหละโตไอ้เป้งๆครับผม เสียดครับ นั่นนะครับผม4 ทุ่มนั่นตัวนึงหนู นี่ตัวใหญ่ด้วยนี่นี่
พ่อก็จับดิ
แล้วก็ให้หนูไง
มา จับเองบ่กล้าจับเด้
นี่ครับนั่งก็จอดอยู่นะครับคุบ ปั๊บเข้าให้เรียบร้อยครับ เซียนกิมกอยครับพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ตามครับตามเซียนครับ ตามเซียนไปครับ
โคตรใหญ่เลย
ตามเซียนไปครับบ่อึดอยากอึดกินครับ ยังบ่ครบแก่งครับ ยังพันเก้าครับ พันกอดครับ บ่มาครับพันกอด ถ่าอยู่รถผุนครับผู้ มีแต่พันกิมกอยครับ กับ
กลับขึ้นไปทางหลัง
ครูฝึกครับ มือโปรครับซุปเปอร์โปรครับคุณย่า นี่อุ้ยตัวใหญ่เลยปั๊บเข้าให้ครับ เสร็จพ่อเลยครับผม นี่แหละครับ ต้นฉบับการทำมาหากินครับ
ตอนแรกอะใบไม้มันบินขึ้นมาใช่ไหมตอนแรกหนูนึกว่า
ใช่
ไอ้เขียดบินขึ้นมา
<laughs>
<laughs> เกือบจับแล้วนะ
ผู้เป็นหลานก็อยากฝึกครับ
ไม่บินบ่นะ มันเป็นเทียน
ก็ต้องมานี่ไงลูกนี่ นี่นี่ตรงไฟพ่อเห็นไหมนะ ปั๊บเข้าให้ครับ นี่หันหลังมาแล้ว ปั๊บ
หันหลังเข้าให้ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าพ่อได้ตังค์เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อแบตมาอีกอันหนึ่ง
และเจ้าเชียงก็ลองแปลนแปลน
เดินช้าๆครับ
ก็ยังไม่ทราบ
ส่อง
กระโดดเข้าหามันใช่ไหม
ก็ไปเรื่อยๆครับ นี่ไงเอ้า ป๊าบเข้าให้ครับ เอาไปเฮ็ดหยังกินบัดนี้ครับหมกครับผม
ใช่ค่ะ
ออมก็ได้ครับออมใช้ผักดังขม ครับแซ่บๆครับ ป๊าบเข้าให้ครับผม เอาอีกแล้วครับ ตาดีขนาดครับ ปั๊บเข้าให้ครับ ไปต่อครับผม กิมกอยนี่ นั่นๆๆ คุบปั๊บเข้าให้ครับเจออีกแล้วครับ ครับผม อ่ะครับผม เดินเดินไปครับ
เก่งมากครับ เดินไปให้จุดทางจดทาง เป็นเงินกลับครับ
ครับ
เจอแล้วเจอแล้วพ่อ
เจออีกแล้วครับ
อยู่ไหนอะ ไปแล้ว
ไปใช่แล้วลูก
นี่ไง ตัวใหญ่เท่านี้
นี่นี่
ไปไหนล่ะครับ
นี่ไงตรงไฟพ่อน่ะ คุบ
ตรงไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมน่ะไฟพ่อเห็นไหมน่ะ เออนั่นแหละ เอาไปปล่อยมันยังล่ะลูก
ไม่ได้ปล่อยมันไม่โดดขึ้นมาในมือหนู
ไปใส่ล่ะ ฮะนี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปใส่ล่ะ
ได้ยินเสียงโดดด้วย ครับ พี่น้อง
อืม อืม
นี่แหละครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง ใจไปไปเลย นะครับ
นั่นครับ ย่าจับได้อีกแล้วครับ
เตะจนขาจะหักอยู่แล้ว
นิ้วก้อยมา นี่ นิ้วก้อยมานี่มา
พ่อตะกี้หนูเตะจนขาจะหักอยู่แล้ว
เตะอะไรคะ
เตะก้อนหิน
นิ้วลุกมานี่นี่
เพื่อหาดูไหม
ไปแล้ว ไปแล้ว
ยังไม่ตาย
ใส่ล่ะ ไปใส่ล่ะ เห็นมันกิน
นี่ไงนี่ไงนี่แม่นี่ เดี๋ยวให้ย่าจับไป
ตัวนี้ที่ตัวไงเนี่ย
นี่กิมก้อยนี่
เป็นสวนนายกินนะ
นั่นคุบ ปั๊บเข้าให้ครับผมเสร็จครับเสร็จเซียนกิมกอยครับ
ตาเห็น
เจ็บ
เห็นบ่
ไม่มันมีโดดเข้าเนี่ยหลายตัวอยู่
อะไรมันครับ
นี่ไงกิมกอย
ฟังที่ใส่ล่ะ
นี่กิมกอยนี่ นั่งกอดจอดอยู่นี่
ไหนนั่งขี้เหรอ
นี่ นั่น ตรงไฟพ่อนั่น คุบปั๊บเข้าให้ครับ
ใช้เวลาหน่อยนะคะพี่น้อง
เซียนบอกว่าต้องใช้เวลาในจักหน่อยครับ ไปครับเดี๋ยวผลประกอบการกันครับผมถ่ายคลิปครับ เอาละครับ
ขอเป็นตะลึงฉก
ม่วนครับผมสนุกครับผม มาเบิ่งทางหญ้าครับบัดทีนี้
อะเด อะเด
เดี๋ยว
ครับ
อะเดอะเด พ่อจ๋าพ่อจ๋าเจอแล้วเจอแล้ว
ได้มาแล้วว่าซั่นครับ
เห็นบอก
คุบปั๊บ เอ้ามันจับตัวเก่าบ่พี่น้อง
เห็นบอกกับพี่น้อง
ปั๊บเข้าให้ นี่ครับผมเป็นไงครับ เป็นไงล่ะครับฝีมือกิมกวยครับ มาดูฝีมือย่ากันครับ
ไฟตกใส่หน้าหญ้าเสียอีกอะ
ตัวไง
ครับผม
ตัวใหญ่บ่เห็นเลย
ไปครับเดี๋ยวจังมาเบิ่งผลประกอบการกันครับ
นะ
นี่ตัวใหญ่มากเลยพ่อ
ไล่จับเขี่ยซอยกันครับ อันนี้ครับพานกิมกอยครับ
โอ
เป็นไงค้รับพานกิมกอย
หลายอยู่เนาะนางเนาะมีตัวใหญ่
อันนี้ของย่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมผลประกอบการ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับ